หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข7พร้อม นางสาวไทยมาเลยค่ะ
สายใจ มีอาภรณ์นี้แล ความหมาย ที่ให้ชีวิต ให้อาภรณ์ที่ของ
รู้เลยมาจากภาคไหน รู้เลยรู้เลย
ขอยังแม่ของโตกับแก รักแม่คนหนึ่ง สัมผัสชีวิต ด้วยรักและเห็นความดี เองและเธอ ด้วยสาย ใจ มี สายใยสองใจ สูง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด โลกเป็นของ สมอง ที่ใจ ไม่มี รักใจ ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย นั้นมันคือแม่ ให้ชีวิตและให้มาโต อบรมสั่งสอน รักคือสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูก ยิ่ง เท่านั้น มีสายใยสองใจ สูง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด สมอง ที่ใจ ไม่มี รักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย นั้นมันคือแม่ ชีวิตเมื่อใครเจอกัน อบรมสั่งสอนกัน พระคุณสุดท้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย
พ่อเดี๋ยวกูไม่เกี่ยวแป๊บนึงมีสองคนนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวค่ะแป๊บนึงนะคะเราตอนนี้กรรมการปวดหัวมากกรรมการทั้ง11ท่านปวดหัวมากเลยใช่ไหมคะ นั่งโซฟานั่นคือกรรมการค่ะ ทีละหมายเลขหมายหนึ่งคนค่ะ
ส้นขยเยงค่ะ
วันนี้เธอมาในชุดนะคะส่วนมากการประกวดบนเวทีนี้ก็จะมีชุดราตรียาวราตรีสั้นแต่วันนี้เธอมาในชุดลาตายค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อโสรชารัตนาชื่อเล่นน้องเค้กค่ะ
น้องเก๋ค่ะ มาจากโรงเรียน
วัดทรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ปรบมือค่ะ ไม่รู้นะเราไม่ปวดขาเธอก็เก่งต่อไปมันเป็นอย่างงานมากมันเป็นคนเก่งมาก อยู่ม.ไหนแล้วลูก
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ค่ะ
ม.6 แล้วนะคะโตขึ้นอยากเป็น
นางงามมิสทิฟฟานี่ค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นมิสทิฟฟานี่นะคะนางงามถ้าให้เธอไม่ทิ้งลายความเป็นนางงามเลยนะคะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาโชว์ของจังหวัดสมุทรปราการ
ของดีสมุทรปราการคือ
ว้าว
มันก็ชมไปจังหวัดมันแหละเชียงใหม่เขาก็สวยอยู่ไหมล่ะของดีสมุทรปราการคือ
วังยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งานวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบเครื่องเที่ยวอุตสาหกรรม งามเลิศล้ำโพทะเล
ไม่ เดินเข้าที่ค่ะ โอ้โห เธอซ้อมมาดีรู้ได้ไงว่าตุ๊กกี้จะมีการประกบซ้อมมาตั้งแต่คืนน่ะหมายเลข2คนค่ะ มาในชุดไทยประยุกต์จงกระเบนนะคะโอ้สวยงามมากค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเต่าตี้ค่ะ
สาวเตี้ย มอไหนแล้วคะ
ม.6 ค่ะ
โรงเรียน
ทรงทำใหญ่ค่ะ
ทรงทำใหญ่คือ
ค่ะแล้วก็ใหญ่มาก
ทรงทำแล้วก็ใหญ่มาก อ๋อทรงทำแต่ชื่อแต่ใหญ่มันเติมเอง อ๋อมาด้วยกันกับหมายเลขหนึ่ง เพื่อนกันไหมคะ
เป็นดูโอค่ะ
เป็นดูโอเหรอ ของโรงเรียน
ค่ะ
ทุกคนที่โรงเรียนรู้จักหมด
รู้จักหมดค่ะ
ต่อจบม.6 แล้วจะไปต่อที่ไหนคะ
ต่อมหาลัยม.บุรพาค่ะ
เพราะอะไรที่เป็นม.บุรพาคะ
อยากเรียนเกี่ยวกับการแสดงค่ะ
โอ้ นึกว่าม.โบที่อยู่ที่บางแสนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นึกว่าเราจะไปเรียนแบบปาพยูนไงเพราะว่าม.บูติดทะเลไงลืมไง โตขึ้นอยากเป็น
อยากเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
เบอร์ 3ค่ะ เบอร์ 3เชิญ แต่พอไม่บินพูดมันเหมือนผู้ชายมากเลยอ่ะ ชื่อน้องอะไรคะขอกรุณาตอบเป็นภาษาภูมิภาคชื่อน้อง
พี่น้องต้นนาว
มาจากที่ไหนคะ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีพ่อพี่แน่ นะ เชิญล่ามค่ะ การประกวดครั้งนี้เราประกวดแบบยิ่งใหญ่มากเราต้องใช้ล่าม เดี๋ยวพี่จะกระซิบล่ามและล่ามถามนะคะ
เสียไรคะ อยู่ต้นนาว เรียนอยู่ไหมคะ เรียนไม่เรียนแล้ว ไม่เรียนทำอะไรอ่ะ เป็นโนราที่เพิ่งออกทหารมา ไม่เรียนแล้วเป็นมโนราตอนนี้เพิ่ง หลุดเกณฑ์ทหารมาโดนปลดมาค่ะ วันนี้มาทำอะไร มารำโนรา ก็โชว์นิ่งๆสุด เอาว่านๆสวยๆ
ปรบมือค่ะ อ่อนช้อยมากเรียนมากี่ปีแล้ว
เรียนมากี่ปีแล้วอะโนราอ๋อโนราไม่ได้เรียนนะฮะเอง นะคะ มากับใคร มากับครูเลย
ครู มึงก็เรียนนั่นแหละ ถ้ามีครูปุ๊บถ้ามีครูนี่ก็คือเรียน แต่ถ้ามึงเปิดทีวีแล้วมึงหัดรำเองมึงหัดเอง ครูที่บอก ทำไม
ถ้ากี่ปี 2-3 ปีก็รำได้เหรอ 2-3 ปีก็รำได้แล้วค่ะ ถ้ากับใคร มากับคุณครู
นึกว่าอะไรตอบพระเอกอีกอะ หมายเลข3ค่ะขอบคุณล่ามค่ะ ต่อไปหมายเลข4 4 5 6มาในชุดเดียวกันเชิญเลยค่ะ เพียขามากคนเดินยิ้มเนี่ยเชิญค่ะ ประหนึ่งว่าเราคือ ที่หนึ่งที่สองที่สามกำลังจะชิงชนะเลิศยิ้มค่ะ เนี่ยบอก มึงน่ะไม่ได้ขึ้นมา ให้ปล่อยมันขึ้นมามึงน่ะไม่น่าขึ้น อะไรนะ
หนูเป็นตุ๊ดค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับผม
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเอ้ยบางเขนปีไหนแล้วคะ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งยังแรงขนาดนี้เลยเนี่ยไม่อยากเป็นรุ่นพี่เลยค่ะ โตขึ้นอยากเป็น
อยากเป็นนักร้องครับ
โอ้ยอยากเป็นนักร้องขอเพลง เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ชัยภูมิครับ
ไม่อย่าพูดบอก ถ้าใช่พูดแล้วไม่ต้องลองเพลงหยังลองมาแล้วไม่ตั้งบอ บ้าใกล้โตป่ะ ดนตรีเงียบไปเลยเขาไม่ต้องการ เนี่ยพวกนี้มันชอบเสนอหน้า
สายทานอุ่นๆที่กลั่นจากขั้วหัวใจ คืออาหารมื้อแรกที่ให้ และคือความหมายของแม่ ผู้ให้ชีวิตผู้ให้อาหารผู้คอยดูแล ได้เพียงน้ำนมแม่ แต่ละวัน แรมปี หัวใจของลูก พันผูกยามแม่ประคองตาดวงน้อยเฝ้าคอยจับจ้อง อุ่นไอจากแม่ที่มี สัมผัสชีวิตสัมผัสด้วยรักและคุณความดี อิ่มเอมและเปรมปรี ด้วยสายทาน จากใจ คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย น้ำนมของแม่ สร้างลูกเป็นคนเต็มคน ให้ชีวิตและให้ตัวตน อบรมสั่งสอนดังเคย พระคุณสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคย ให้น้ำนม คือสายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง ไม่อาจจะเทียบสิ่งใด ลูกอิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มจิตใจ ไม่มีรักใด ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้เลย น้ำนมของแม่ สร้างลูกเป็นคนเต็มคน ให้ชีวิตและให้ตัวตน อบรมสั่งสอนดังเคย พระคุณสุดฟ้าเกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคย ให้น้ำนม
อ้อมอกของแม่ อุ่นแท้ไม่มีใดเท่า อกของแม่เรา ฟูมเฝ้าเลี้ยงเราใหญ่มา ทุกลมหายใจ แม่ไม่เคยจากลูกเลยนะ แม่รักลูกทุกเวลาหาใครในลาเปรียบแม่ไม่มี แม่คำสั้นๆบุญคุณอนันต์ใหญ่หลวง เตือนตักทักท้วง คอยห่วงอบรมบ่งชี้ เลี้ยงเราเหนื่อยยากคำบ่นจากปากแม่ไม่เคยมีแววตาที่มองลูกนี้เห็นแต่มีความอิ่มเอมใจ ทุกคำสอนแม่คือกุญแจไข ชีวิตลูก เอาความดีปลูกให้เราแต่เล็กจนใหญ่ เป็นคนต้นแบบให้ลูกแน่เป็นตัวอย่างไว้ อดอิ่มแม่ก็ยิ้มได้ ถ้าลูกสบายแม่เรายินดี นับเม็ดกลัวสายรวมฟ้าดินไว้ก็ไม่เปรียบปานแม่เรานี้นั้น คือผู้ให้ ตลอดชีวิต หนึ่งเดียวเหนือใด รักยิ่งใหญ่เกินรักที่มี ขอเถิดผู้หญิงคนนี้คือบุพการี ที่ชื่อว่าแม่ ทุกคำสอนแม่คือกุญแจไข ชีวิตลูกเอาความดีปลูกให้เราแต่เล็กจนใหญ่ เป็นคนต้นแบบให้ลูกแน่เป็นตัวอย่างไว้ อดอิ่มแม่ก็ยิ้มได้ ถ้าลูกสบายแม่เรายินดี นับเม็ดกลัวสายรวมฟ้าดินไว้ก็ไม่เปรียบปานแม่เรานี้นั้นคือผู้ให้ตลอดชีวิต หนึ่งเดียวเหนือใดรักยิ่งใหญ่เกินรัก ที่มี ขอเถิดผู้หญิงคนนี้ คือบุพการี ที่ชื่อว่าแม่